สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เราจะเรียน 5.1 การบอกระยะเวลานะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดหน้า 219 ค่ะ หยิบปากกาขึ้นมาด้วยนะคะ การบอกระยะเวลาค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย มาดูค่ะ การใช้เครื่องหมายวรรคตอนบอกเวลาและบอกระยะเวลาตามหลักเกณฑ์ของราชบัณฑิตยสถาน การบอกเวลา การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ใช้มหภาพหรือจุดจุดหนึ่งนะคะ หรือทวิภาพหรือจุด 2 จุดค่ะ เช่นมาดูตัวอย่างนะคะ 13 นาฬิกา 50 นาที เราก็จะใช้จุดก็คือ 13.50 น.จุด หรือ 13 นาฬิกา 50 นาที เราก็จะเขียนเป็น 13 แล้วก็จุด 2 จุด แล้วก็ 50 น.จุด อ่านว่า 13 นาฬิกา 50 นาทีนะคะ การบอกระยะเวลา ระยะเวลาหมายถึงช่วงเวลาที่ต่อเนื่องจากเวลาหนึ่งถึงอีกเวลาหนึ่ง เครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้ก็จะเป็นทวิภาพก็คือจุดแบบนี้นะคะ การใช้ขั้นระหว่างนาทีกับวินาที เช่น 1 นาที 15 วินาที ก็จะใช้แบบนี้ค่ะ เราอ่านว่า 1 นาที 15 วินาที หรือใช้ขั้นระหว่างชั่วโมงกับนาทีกับวินาที เราก็จะเขียนแบบนี้นะคะ 6.37.23 อ่านว่า 6 ชั่วโมง 37 นาที 23 วินาทีค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เรามาดูค่ะ แสดงระยะเวลาที่ใช้เล่นวิดีทัศน์นี้ 20 นาฬิกา 28 นาทีเห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะอ่านว่านาฬิกา ตรงนี้เราจะอ่านว่านาที เราจะอ่านได้ว่า 20 นาฬิกา 28 นาทีค่ะ เวลาเขียนเราก็จะเขียน 20.28 เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ แสดงระยะเวลาในการวิ่งของเดนนิสคิดเมโตคือ 2 ชั่วโมง 2 นาที 57 วินาที เห็นไหมคะ ตรงนี้เราอ่านเป็นชั่วโมง ตรงนี้อ่านเป็นนาที ตรงนี้อ่านเป็นวินาทีค่ะ เราก็จะอ่านได้ว่า 2 ชั่วโมง 2 นาที 57 วินาทีค่ะ ต่อไปค่ะ การบอกระยะเวลาเป็นนาทีแล้วก็วินาทีค่ะ เรามาดูค่ะ ดูที่หน้าปัดนาฬิกานะคะ วินาทีก็คือเข็มวินาทีค่ะ เข็มวินาทีจะเป็นเข็มที่เดินเร็วที่สุดในนาฬิกาเลยเห็นไหมคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 6 เห็นไหมคะ ตรงนี้คือเข็มสั้นนะคะ ตรงนี้คือเข็มสั้น ตรงนี้คือเข็มยาว แล้วก็เข็มวินาทีก็คือเข็มตรงนี้ค่ะ สีแดงๆตรงนี้มันจะเดินเร็วที่สุดเลย คือเข็มวินาทีค่ะ ชี้ที่ตัวเลข 12 แสดงว่าเป็นเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อผ่านไป 30 วินาทีเห็นไหมคะ ผ่านไป 13 วินาทีก็คือเข็มวินาทีใช่ไหมคะ ตอนนั้นอยู่ที่ 12 ก็จะเดินมาตรงที่เลข 6 ค่ะ แบบนี้เราเรียกว่า 7 นาฬิกา 30 นาที 30 วินาทีค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อผ่านไป 60 วินาทีเห็นไหมคะ เข็มวิก็จะเดินไปถึงจนถึง 12 เหมือนเดิมค่ะ เรียกว่า 60 วินาทีค่ะ เข็มวินาทีเดินครบ 1 รอบจะเป็น 60 วินาที ซึ่งเท่ากับเข็มยาวเดิน 1 นาที เป็นเวลา 7 นาฬิกา 31 นาที นั่นก็คือเมื่อเข็มวิเดินครบ 60 วินาที เข็มนาทีก็จะเพิ่มเป็นอะไรคะ เป็น 1 นาทีนั่นเองค่ะ เพราะว่า 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาทีค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะว่า 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาทีค่ะ ไปค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 4 นาที คิดเป็นกี่วินาที เรามาดูวิธีคิดนะคะ 4 นาทีใช่ไหมคะ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 1 นาทีเท่ากับเท่าไหร่คะ 60 วินาทีค่ะ คือ 60 วินาที 60 วินาที 60 วินาทีค่ะ เราจะได้ค่ะ จาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที จะได้ 4 นาทีก็คือ 60 บวกกันกี่จำนวนคะ 4 จำนวนค่ะ ก็เท่ากับ 240 วินาทีค่ะ ดังนั้น 4 นาทีก็คิดเป็น 240 วินาทีค่ะ หรือวิธีคิดนั่นก็คือค่ะ เอา 4 คูณอะไรคะ คูณ 60 วินาทีค่ะ จะได้เท่ากับ 240 วินาทีค่ะ ตอบตอบก็คือ 240 วินาทีค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ เวลา 2 นาที 30 วินาที คิดเป็นกี่วินาทีเรามีวินาทีอยู่แล้วใช่ไหมคะ วินาทีเราไม่ต้องคิด เราไปคิดอะไรคะ คิด 2 นาทีค่ะ 2 นาทีเป็นกี่วินาทีจำได้ไหมคะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เนื่องจาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที เราจะได้ 2 นาทีคิดเป็น 2 คูณอะไรคะ 2 คูณ 60 เท่ากับ 120 ค่ะ และยังมีอีกเท่าไหร่คะ อีก 30 วินาที ดังนั้น 2 นาที 30 วินาทีก็คิดเป็นเท่าไหร่คะ 120 บวก 30 เท่ากับ 150 วินาทีค่ะ หรือเรามาดูวิธีคิดสั้นๆนะคะ 2 นาทีก็คิดเป็น 60 วินาทีบวก 60 วินาทีเท่ากับ 120 วินาที และยังมีอีกเท่าไหร่คะ มีอีก 30 วินาทีก็บวกเพิ่มอีกก็จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 150 วินาทีค่ะ ตอบตอบก็คือ 150 วินาทีค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ หนุ่ยแข่งขันว่ายน้ำระยะทาง 200 เมตร ใช้เวลา 220 วินาที หนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำกี่นาที กี่วินาทีค่ะคำถามของเขาก็คือถามว่าใช้เวลาว่ายน้ำกี่นาที กี่วินาทีใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีคิดค่ะ หนุ่ยแข่งขันว่ายน้ำได้ระยะทางเท่าไหร่คะ 200 เมตร ใช้เวลาทั้งหมดก็คือเท่าไหร่คะ 220 วินาที 1 นาทีเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีค่ะ เราก็มาแยกออกเป็น 60 ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะ 120 ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ 180 180 ก็เหลืออีก 40 วินาทีค่ะ เนื่องจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที และ 220 เราก็มากระจายตัวเลขออกเป็นอะไรคะ 60 บวก 60 บวก 60 ก็คือ 1 นาที 2 นาที 3 นาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็เหลืออีกเท่าไหร่คะ 40 วินาที เราจะได้ 220 วินาที คิดเป็น 3 นาที 40 วินาที ดังนั้นหนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำคือ 3 นาที 40 วินาทีค่ะ ต่อไปค่ะ หรือเราจะมีวิธีคิดที่ 2 อีกนะคะ เรามาคิดอีกวิธีที่ 2 ก็คือ เนื่องจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที เราจะเปลี่ยน 220 วินาทีเป็นนาที โดยแบ่งออกครั้งละ 60 วินาที นั่นก็คือเราจะเอามาหารนั่นเองค่ะ เราจะได้และ 220 หาร 60 จะได้คำตอบก็คืออะไรคะ 3 เศษ 40 ค่ะ จะได้ว่า 220 วินาที คิดเป็น 3 นาที 40 วินาที ดังนั้นหนุ่ยใช้เวลาว่ายน้ำ 3 นาที 40 วินาทีค่ะ ตอบก็คือ 3 นาที 40 วินาทีค่ะครูแอนจะใช้วิธีที่ 2 นะคะ เป็นการง่ายค่ะในการคิดนะ เพราะว่านักเรียนป.4 เราก็เรียนเรื่องการหารมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ แสดงวิธีคิดค่ะ ข้อ 1 5 นาทีคิดเป็นกี่วินาที เรามาดูวิธีคิดค่ะ ตัวอย่างค่ะ 5 นาทีใช่ไหมคะ เราก็มาทำวิธีคิดก่อนก็คือ แยกเป็น 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที นาทีละเท่าไหร่คะ 60 วินาที ก็แสดงว่า 60 คูณอะไรนั่นเองคะ 60 คูณ 5 ค่ะ เราจะได้บรรทัดต่อไปก็คือเนื่องจาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที จะได้ 5 นาทีคิดเป็น 5 คูณ 60 เท่ากับ 300 วินาที ดังนั้น 5 นาทีคิดเป็น 300 วินาที ตอบก็คืออะไรคะ ตอบ 300 วินาทีค่ะ นักเรียนลอกลงไปในหนังสือเลยนะคะ ถ้าไม่ทันก็กด stop ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดให้เดินไปต่อนะคะสำหรับเพื่อนขอต่อไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ 8 นาที 25 วินาที คิดเป็นกี่วินาทีเรามาดูวิธีคิดคร่าวๆก่อนนั่นก็คือ 8 นาทีใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที 6 นาที 7 นาที 8 นาที นาทีแล้วเท่าไหร่คะ 60 เราก็จะได้ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที จะได้ 8 นาทีคิดเป็นอะไรคะ คิดเป็น 8 คูณ 60 เท่ากับ 480 วินาทีค่ะ แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก 25 วินาที ดังนั้น 8 นาที 25 วินาทีก็คิดเป็น 480 บวก 25 เท่ากับ 505 วินาทีค่ะ ตอบตอบก็คือ 505 วินาทีค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ น้ำผึ้งเดินจากอาคารเรียนไปสนามกีฬาใช้เวลา 340 วินาที น้ำผึ้งใช้เวลาเดินกี่นาที กี่วินาที เรามาดูตัวอย่างคำตอบที่คุณครูยกให้ดูนะคะ มาดูวิธีคิดก่อนค่ะ น้ำผึ้งใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 340 วินาที และแยกออกเป็นวินาทีก็คือเห็นไหมคะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีใช่ไหมคะ เราจะได้เนื่องจาก 60 วินาทีเท่ากับ 1 นาที และ 340 นาทีก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 คือ 5 นาทีใช่ไหมคะ ก็เป็น 60 บวกกันกี่จำนวนคะ 5 จำนวนแล้วก็บวก 10 จะได้ 340 วินาที เราจะคิดเป็น 5 นาที 40 วินาที หรือง่ายๆก็คือเป็นจะพาทำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ เอาอะไรคะ เอา 340 ตั้งหารด้วยอะไรคะ 60 0 ตัด 0 ได้ 6 อะไรได้ 34 6 6 5 เท่าไหร่คะ 6 5 30 ใช่ไหมคะ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีก 4 ใช่ไหมคะ ก็คือ 40 วินาที เราจะได้คำตอบก็คือ 5 นาที 40 วินาทีค่ะ ดังนั้นน้ำผึ้งใช้เวลาเดินก็คือ 5 นาที 40 วินาทีค่ะ ตอบตอบก็คือ 5 นาที 40 วินาทีค่ะ ถ้าเรามาคิดแยกแบบนี้มันยากใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนต้องมาคิดว่าเท่าไหร่ 60 120 180 ใช่ไหมคะ ถ้าใช้วิธีหารแบบที่แควนพาทำมันจะง่ายกว่า ก็คือนักเรียนเอาอะไรคะ เอา 340 ตั้งหารด้วย 60 เลย อันดับแรกก็ตัดศูนย์ไปก่อนเพื่อความง่ายในการคิด 6 อะไรได้ 34 6 6 5 ใช่ไหมคะ 30 ลบกันเหลือ 4 แสดงว่าเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 40 วินาทีก็ได้ 5 นาที 40 วินาทีนั่นเองค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 98 ถึงหน้า 99 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ